ข้าวผัด
อื้อหือ ดูครับ
สุกี้หนึ่งข้าวผัด
ตอนนี้คนออกไปเยอะแล้วนะครับ มีคนช่วยหลายคน เออ เก็บจานให้ด้วย ลูกสาวเก็บจานให้ดีๆ นี่ครับ ความชุดเดรสวันนี้ ผู้ดีอังกฤษ ลูกคุณหนูเบาๆนะครับ ผมยาวด้วย ผมยาวไวมาก
ครูบอสเช็คเงินให้แม่ก็ได้ โต๊ะเธอน่ะ บ่รู้กระถามแม่ตัวมันมีอย่างแน่
มันหนังจ่ายเงินด้วยน่ะ
เออมานั่งใจเงินบัดตาฉันละเลิศเนาะหญิง
หากวนไหมคะ
เออกวนโลดไม่ยานดอก จะฝากด้วยค่ะต้มมาเห็ดอ่อนเหลือ2เมนูนะคะ เดี๋ยวจะดูแลกันนะคะ จ้านั่งโดนๆเด้อมาลาดไม่หอยต้องนั่งโดนๆจ้าเหลือ2เมนูค่ะ
เขียนจะถามก็ได้ ถามแกว่าอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆบวก
หือ อีหยังเกาะ เออโต๊ะ1 2 3โต๊ะ3จ้า
โต๊ะ3ดึงออกมาเลย
โต๊ะ3มันมีตำระเบิด1แล้วก็ ตำระเบิดแล้วก็ ตำมั่ว50 บาท ตำระเบิดมีไหม
ระเบิดรู้กับมั่ว
เป็ด แล้วก็ข้าวกะเพรา50 บาท
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว40 บาท
ถึงว่าตามหาเลย
40 บาทอีฮา
<laughs> เอาคือไปว่าลูกค้าอีก
เอาลูกสาวแม่เนาะ ด่ามันจุดปิ่นตัวอีฮาน่ะนะ เขาบ่เครียดดอกเขาสิมาเครียดเฮ็ดอิหยังก๋วยเตี๋ยว40 บาท
ก๋วยเตี๋ยว40กะเพราอะไรนะ
กะเพรารวมมิตร50 บาทจ้า
กะเพราอีก50โอ๊ย <laughs> เอาใหม่เขียน
อะไร
คิดใหม่มันกดไปเป็นพันนุ่น
ปาดครูบอสคือเฮ็ดจังซัน ครูบอสทำไมชาร์จเขาแบบนั้นล่ะ
<laughs> service charge ไง
อย่าไปชาร์จลูกค้านะคะลูก
คิด VAT คิด VAT
อย่าไปชาร์จลูกค้านะลูก ตำว่า50
80ตำระเบิด บวกก๋วยเตี๋ยว40แล้วก็บวกกะเพรา50
ไข่วิทยาศาสตร์มาแล้วนะคะ
220
ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมดแล้วใช่ไหมน้ำเนื้อไม่มีเนาะ
กะเพรารวมอย่างเดียวเนาะ โอเค 220ครับ
เอากะเพราหมูใส่เบเห็นรวมไปเลยนะชนะเลิศเด้อได้กินหลายอย่างเด้อเป็นจักบาทนี่
220 บาท
มีจ่ายกับแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าอ่าฮะฮะ
ปัจจัย
แม่ลืมอ่านว่าสุกี้หมูแม่ลืมสุกี้รวมไปเลยนะบ่เป็นอย่างใจให้ได้กินหลาย ฮะ
สอง
โอตี เออเอาหมูเนาะเออเข้าใจ
เอาหมู
เอาบ่ได้เบิ่งจำนวนจะฝากด้วยลูกเด้อเรียนหน่อยๆเมนูจ้ะช่วยกันนะคะ
กี้หมูของหนูมาใส่ผักเลยค่ะ
อาจ้าจ้าเดี๋ยวค่ะบัดนั้นเดี๋ยวแม่สิถามไม่อีดอกแม่ลืม อ๋อสุกี้ลืมเบิ่งมามันมีสองอัน แล้วได้เฮ็ดอันเดียวไป ใส่แต่หมูนะคะ ของโต๊ะมาหินอ่อนก็ใส่แต่หมูกัน สุกี้ขายดีเด้อ สุกี้มันแซ่บ
เออ
อะไรลูก คืออะไรพะนะ
คืออะไร
เขาเรียกว่ากากหมูจ้ะลูก อุ้ยมักทรงผมอ่ะ เนาะทรงผมเขาขึ้นดิเก๋แต่ว่า เก๋มากเลย ชอบอ่ะ ป้าดเลิศแท้ แต่แม่ไปหาวิกแบบฟูๆแบบนี้เลย แต่มันไม่ได้ไม่มีอ่ะ ปิดโคกให้หน่อยกูบอส ปิดโคกเฉยๆเอาฝาแดงๆนะปิดน่ะ มันมีอันฝาแดงๆได้ปิดนะ อันนี้เป็นไส้จมูก นี่เรียบร้อยแล้วทีนี้ อันนี้กี้หมูมาแล้วนะคะ กี้หมูนะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อยากใส่น้ำลายอีกก็ใส่ได้เด้อ ถ้าเธออยากสด แม่ว่ายามันลวงสินะ กี้หมูนะคะ